ยัง
เอาว่าไง
เล่นอะไรอะ
จะออกตัวเลย ไอ้ แหมมันเนี่ย
ไปหาปลาดิ
สวัสดีครับสวัสดีอะไรนะ
ไปหาปลาเหรอ
โอ้ยไปหาปลาที่ไหนเราจะไปส่งรถตัวแล้วโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีจาก
เว้น
STL Racing shop นะทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมโอเควันนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับมา รีวิว ส่งรถให้กับลูกค้าคันนี้ลูกค้าอยู่ไหนนะ
นครพนม
เฮ้ยเขาอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า
แม่เขาไง
แม่เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมโอเคโอเค ก็ลูกค้าสั่งปั้นนะครับจากอิสราเอล <laughs> แต่ตัวเองไม่ได้อยู่นะอันนี้เขาสั่งไปให้แม่เขาขี่นะทุกคน ก็จัดให้ครับ กับเจ้า Honda Sonic แปลงเป็น CRF หนึ่งร้อยสิบ ทรงสูตรแบบนี้นะ ทรงซิ่งหรือเปล่าเรา <laughs> โอเคโอเคก็คันนี้ก็ลูกค้าได้เอารถจากทางผมเนาะผมหารถให้ ก็ทั้งรถรวมฟงรวมปั้นอะไรอย่างนี้ราคานี่ก็สอบถามเข้ามาเนาะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า หก นะครับหรือสะดวก add ไลน์ ไอ ดี มาที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สามเฮ้ยเออสี่หนึ่งสามถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ได้ชวนเล่นการพนันนะอันนั้น ไอ ดี ไลน์ผมจริงๆทุกคนอย่าสับสนนะครับผมไม่ได้เป็นหน้าม้า การพนันอะไรเด็ดขาดนะทุกคนอันนั้นคือ ไอ ดี ไลน์ผมจริงๆนะ อย่ามาปั่นผมนะ เจอหน้าจะสับศอกบอกเลย
นึกว่าสับยก
สับยกไม่ได้สับศอกก่อนไอ้พวกชอบปั่นน่ะต้องโดนสันแข้งใช่ไหม เออ โอเคลูกค้าออกแบบเองนะทุกคนก็ ลูกค้าเลือกสติกเกอร์สีเขียวดำนะครับล้อดำโช้คทองนะครับผมผมก็เลย อยากให้มันลงตัวมากขึ้นผมก็จัดชุดสีสีเขียวนะครับ ให้เพื่อมันจะได้กลมกลืนกับสติกเกอร์แล้วก็ดูลงตัวขึ้น แน่ฟังจากเสียงโช้คก่อน อืม อืมมันต้องจังซีเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับสบาย คันนี้ผมได้อัปเกรดเครื่องยนต์เป็นลูกไซส์หกสิบห้ามิลนะครับเป็นลูก ซี บี อาร์ นะครับผม แคมสปริงคัตวาล์ว ลูกสูบเหมือนเดิมชุดไล่ข้างของเรานะครับคาบูเอ็นโปปากสามสิบนะครับ ก็ได้ทำการปั้นนะครับเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตารูปทรงลักษณะออกมาแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆกับรถสูตรหนึ่งร้อยสิบนะครับ แต่แค่เราใช้รถ Honda Sonic ทำการดัดแปลงนั่นเองนะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะครับ ส่วนเรื่องราคาอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับเพราะว่ารายละเอียดหลายๆอย่างมันเยอะนะครับรถปั้นมันไม่ได้จะตอบทุกคันจบราคาไม่เท่ากันนะทุกคนถ้าเกิดลูกค้าส่งรถมาเงี้ยเริ่มต้นที่ สามหมื่น สามหมื่นสาม สามหมื่นห้า สามหมื่นเจ็ด สี่หมื่น มันแล้วแต่อุปกรณ์และ อ่าอะไรนะครับที่ลูกค้าจะเลือกใส่ลงไปในรถเนาะ มันมีหลายราคานะครับมันบอกมันไม่สามารถบอกได้ว่าจะจบเท่าไหร่เราต้องทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันเนาะว่าอยากได้ ให้มันจบออกมารูปทรงรูปทรงแบบไหน อะไรใส่อะไรอะไรอะไรลงไปบ้างนะทุกคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำการจัดส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดนครพนมเนาะ ก็ เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก CRF หนึ่งร้อยสิบ บอกเลยว่าผมได้หมดนะฮะ มัน อยากจะทำรุ่นอื่นอยู่ครับ แต่คือลูกค้าจอง หนึ่งร้อยสิบ มาทั้งหมดเลย ไม่ได้มีรุ่นอื่นเลยครับ ลูกค้าไม่ได้อยากได้เป็นทรง เค ดี เอ็ม ทรง วาย แซด อะไรอย่างนี้ไม่มีเลย ส่วนตัวผมผมอยากทำรุ่นอื่นบ้างนะครับ ใครอยากให้ผมปั้นรุ่นไหนก็ เข้ามานะครับ จองคิวกันได้ แล้วก็มาคุยรายละเอียดกันว่าอยากให้ผมทำรุ่นไหน ผมอยากทำรุ่นอื่นบ้างนะครับ แปลงรุ่นใหญ่เลยก็ได้นะ ทุกๆรุ่นนะครับทำได้หมดอยู่ที่ว่างบประมาณลูกค้านั่นเองนะฮะ ส่วนตัวผมสามารถ ดี ไอ วาย ทำได้ทุกอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่า มีโรงกลึงคอยสนับสนุนอยู่ <laughs> สนับสนุนแต่เราจ่ายตังค์ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะนั้น ก็รูปร่างดีทรงดีไซน์ ก็จะออกมาประมาณนี้เพราะว่าผมได้ทำการ memory ไว้ใน หัวใจนะทุกคน นี่ ทำยังไงก็ออกมาหน้าตาเหมือนเดิมหล่อเหลาทุกคันนะครับ ทรงผม จะเป็นทรงนี้ทั้งหมดนะ ประมาณนี้เลย จับจับ โอเค ฝากถึงคิวปั้นนะครับ ตอนนี้คิวปั้นรถผมอยู่ที่ ว่างหลังวันที่ ยี่สิบ ตุลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผมขอคนที่พร้อมทำจริงๆนะครับ ไม่เอาคนปั่นนะ ผมไม่ไม่ไม่มีเวลามาเล่นด้วยนะครับผม ก็ มันจะเสียโอกาสคนอื่นเขาด้วยครับ เสียเวลาผมด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากช่องทางการติดตามนะครับผม ช่องแรกเลยก็คือนี่ครับ Facebook สุขสันต์ทองไทยนะครับ ช่องทางที่สองก็ Facebook Fanpage <laughs> STL Racing shop นะครับ แล้วก็แอปดำนะครับ TikTok STL Racing shop แล้วก็แอปแดงนะครับ YouTube STL Racing shop ฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำคลิป แนวแบบโหดๆมันๆให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันต่อไป โอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม